ลูกชิ้นหมูปิ้งไหมคะไม้ละ5 บาท 5 บาทเลยจ้า ดมตรงนี้ หรือว่าจะดมตรงนี้อาจารย์ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้าห้องนอน ว่ามันจะแซ่บขนาดไหนนะคะ หอม เนื้อมะเขือเทศอย่างเงี้ย จิบจำจิบเลยปอปอพาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นปิ้ง หัวใจยังว่าง ฮัลโหลทุกคนปอปอสตอรี่วันนี้นะคะ อยู่ในช่วงปอปอพาทำค่ะ วันนี้ปิ๊กจะพาทุกคนมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นปิ้งนะคะ แบบแซ่บๆสไตล์ปอปอเลย ต้องบอกก่อนเลยว่า สูตรนี้เป็นสูตรนะคะ มาจากคุณยาย สู่คุณแม่แล้วก็สูตรมาสู่ปิ๊กเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะแซ่บขนาดไหนนะคะ ส่วนผสมง่ายๆเลยนะคะ
มีมะเขือเทศนะคะ มีน้ำตาลปี๊บ เกลือชมพู น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก
แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันใส่ไปเลยทีเดียวเคี่ยวจนกว่ามันจะงวดด้วยไฟอ่อนๆจนน้ำจิ้มมันแบบมันข้นนะมันเผ็ดแซ่บๆแล้วที่สำคัญใส่พริกแห้งที่เราคั่วเองแล้วก็แบบป่นเองนะทุกคนตำเองแบบละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแซ่บขนาดไหนแล้ววันนี้ต้องแอบบอกเลยนะว่าลูกชิ้นปิ้งของเราเราต้องแบบปิ้งเตาถ่านนะ ไม่ธรรมดานะคะ ง่ายๆไม่ทำยุ่งยากตลอดเลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วเดี๋ยวปิ๊กจะพาทุกคนออกไปปิ้งลูกชิ้นปิ้งกันต่อนะคะ ปั่นพริกก่อนค่ะ จริงๆตำก็ได้
ไม่ธรรมดานะคะ
โอเค เรียบร้อยแล้ว ทุกคนตากล้องอู้ ใส่วัตถุดิบลงไปหมดแล้วเพื่อนๆเลยอดเห็นเลย ใส่ทุกอย่างอย่างที่ปิ๊กบอกลงไปนะ ให้หมดเลย แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ จนมันงวดนะคะ ทุกคนนี่เริ่มงวดแล้วนะคะสงสัยตากล้องแอบไปเข้าห้องน้ำมาใช่ไหมเธอแอบไปเข้าห้องน้ำมา ให้ท้องมันโล่งๆแล้วก็มากินลูกชิ้นปิ้งฉันใช่ไหมฉันรู้ทันนะเพื่อนๆอย่ากดตากล้องปิ๊กนะ <laughs> ขำกล้องสั่นอย่ากดตากล้องปิ๊กนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรานะจะขึ้นส่วนผสมให้ทุกคนแล้วกันเนอะทุกคนเผื่อแบบว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างอะไรบ้างเนอะมา
ใกล้ละอีกนิดนึง นี่น่าทานไหมเคี่ยวแล้ว
อ่ะปิดไฟก่อนปิดไฟใส่ก่อน ได้หมดค่ะนะคะ ตอนนี้ จ้างได้นะคะ ทุกคนค่ะยังว่าง หัวใจยังว่างหลอก <laughs> มา หอมไหมคะ มาดมมาดมดมตรงนี้ หรือว่าจะดมตรงนี้อาจารย์เดี๋ยวเรารอไปปิ้งลูกชิ้นกันต่อเลยดีกว่าค่ะไป มาค่ะทุกคนค่ะ ลูกชิ้นหมูปิ้งไหมคะไม้ละ5 บาท 5 บาทเลยจ้า นะคะ หลังจากที่เราทำน้ำจิ้มแซ่บๆจากในบ้านแล้วนะคะ เราต้องแบบว่าปิ้งแบบให้มันสมจริงนะคะ
นะคะไม้ละ5 บาท ลูกชิ้นหมูไหมจ๊ะ นี่
เป็นยังไง หอมไหมล่ะ ตอนนี้นะคะ โบท็อกละลายแล้วค่ะทุกคนค่ะ
หน้าตาน่าทานมากเลยอะ แซ่บ
ทำไมล่ะ หอมหอมหอม
ร้อนมาก อันนี้พอแล้วมั้งเนาะ
ลูกชิ้นหมูนะคะ เมืองทองนะทุกคน อุ้ยร้อนมากเลย จะชิมแบบไม่มีน้ำจิ้ม อันนี้อร่อยนะ ปิ๊กกินเป็นประจำเลยเวลาปิ๊กกินแบบลูกชิ้นปิ้งทานเองแล้วเวลาแม่มาทำน้ำจิ้มให้กินเนี่ย ยี่ห้อนี้อร่อย หอม ขนาดเป่าแล้วนะ อร่อยยี่ห้อนี้ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปตัดภาพไปนั่งกินแบบว่าจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆกันดีกว่าเนาะ ไปกันเลย ปิดเสียง <laughs> อร่อยมาก ก็ลูกชิ้นยืนกินนะ เราก็ต้องยืนกินสิ นั่งก็ได้ มาทุกคนมาซูมดูใกล้ๆเลย นะคะ ดูหน้าตาน้ำจิ้มของปิ๊กน่าทานไหมน่ากินแล้วอร่อยนัวมาก มีความเปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อมหอมแบบน้ำมะขามเปียกนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็น้ำตาลของเราคือนัวมาก บวกความที่เขามีเนื้อมะเขือเทศลงไปนี่คือแบบอร่อยมากทุกคน กินกับลูกชิ้น หรือว่าจะกินกับไส้กรอกปิ้งอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนชอบเลยรวมๆแล้วคือรสนะ ใครที่อยากลองทานอย่าลืมนะ
นี่เวลาตักออกมาเนี่ย มันจะเห็นแบบความเป็นเนื้อมะเขือเทศอย่างนี้
มันจะแบบมีความเปรี้ยวนิดๆอ่ะ อร่อยมาก ทุกคน จิบจำจิบเลย จริงๆ หอยหนึ่งชิ้นนะคะ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ นี่ตักออกมามันจะเป็นแบบ เนี่ยเป็นเนื้อมะเขือเทศอ่ะ ปิ๊กชอบแบบเนี้ย เพราะว่ามันมีความรู้สึกทำให้เราได้เคี้ยว ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ปิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่อยากลองทำทานเนี่ย อย่าลืมไปทำกันนะ แล้วรสชาติออกมาเป็นยังไงบ้างนะ มาบอกมารีวิวด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปิ๊กด้วยนะคะ สำหรับคลิปต่อๆไปเพื่อนๆอยากให้ปิ๊กทำอะไรอีก หรืออยากพานะคะ ให้พาไปเที่ยวรีวิวที่ไหนนะคะ พิมพ์มาบอกกันได้เลย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ติดฟัน ทุกคนมะเขือเทศติดฟัน ขอสั่ง ไม่มีนะ อ่ะหนูอยู่ตรงไหน หนูอยู่ตรงนี้มา นี่นะอู้ เป็นไรเปล่ารองเท้าไปไหนแล้ว ดีไม่หงายหลังหัวทิ่มนี่ไปอ่ะ พอแล้วไหมแล้วก็เป็นภาพนิ่ง
เดี๋ยว อ่ะเอามือสองมือสองเท้าจับให้เขา
อืม
นี่คือทำอะไรคะ
ส่องไฟให้ตากล้องค่ะ <laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็นน้ำจิ้มที่มันสุดแสนจะอร่อยของเรา ทำทุกงาน